กลิ่นอายของศิลปะได้ห่อหุ้มชีวิตในวัยเด็กของอาจารย์อินสนวงสามมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบ โดยมีคุณพ่อซึ่งมีอาชีพสลาพื้นเมืองเป็นครูต้นแบบคนแรกในชีวิต และค่อยๆหล่อหลอมความเป็นศิลปินของท่านขึ้นมาทีละเล็กละน้อย
พ่อเป็นช่างเงินช่างทองทำอะไรต่ออะไรเรื่องวัดวาอารามก็ได้ช่วยพ่อทำพวกนี้มาตลอดพ่อก็สนับสนุนที่จะให้สืบทอดอาชีพของแก
แรงบันดาลใจต่อมาเกิดขึ้นในช่วงที่ต้องตัดสินใจเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพ โดยมีอาจารย์ทวีนันทกว้าง ซึ่งต่อมาได้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นผู้แนะนำให้เข้าเรียนทางด้านวิชาศิลปะอย่างเต็มตัว
ไปศึกษาศิลปะศึกษาเตรียมมหาลัยศิลปากรที่กรุงเทพก็ไปปรึกษาอาจารย์ทวีนันทขว้างที่เขาเคยไปเรียนที่โน่นที่แรกว่าจะไปเรียนเพาะช่างแต่แกบอกว่าตอนนี้ที่ศิลปากรเขาเปิดเตรียมศิลปะขึ้นมาผมก็เลยเป็นรุ่นที่สอง ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์เจ็ดปีเตรียมสองปีแล้วก็อีกห้าปีที่มหาลัยศิลปากรเรียนโดยตรงจากอาจารย์ศิลป์เลยต้องเอางานไปให้ท่านดูว่าไปถึงไหนแล้ว
บนเส้นทางชีวิตหลังจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร อาจารย์อินสนเลือกที่จะเดินทางไปยังประเทศอิตาลีด้วยรถสกูตเตอร์แลมเบรตต้าแทนที่จะเริ่มต้นเป็นศิลปินเหมือนอย่างคนอื่นๆ
ก็อยากจะหาประสบการณ์ในต่างประเทศพออาจารย์ศิลป์มาจากอิตาลีก็อยากจะไปบ้านเกิดของท่านเพื่อดูว่าเขาเรียนมายังไงศึกษายังไงถึงได้มาสอนเด็กไทยให้รู้จักศิลปะตะวันตก
แต่การเดินทางในครั้งนั้นกลับกลายเป็นการสั่งสมประสบการณ์และมุมมองทางด้านศิลปะให้กับท่านอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน
ก่อนไปผมไปลาอาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์ก็แนะนำว่าต่อไปอินเดียต้องระวังนะเพราะต้องปีนเขาไปดูอะไรต่ออะไรอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยท่านก็เสียชีวิต สมัยโน้นมันไม่มีโจรไม่มีสงครามมันไม่มีอะไรก็ไปได้ราบรื่นก็ได้เห็นพุทธคยาได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมศิลปะของต่างประเทศทำให้เกิดความคิดใหม่ๆขึ้น
ด้วยความเป็นศิลปินที่ชอบสร้างสรรค์ผลงานอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นเสมือนแรงผลักดันที่ทำให้ต้องหาสถานที่เก็บผลงานตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก ก่อนจะพัฒนามาเป็นหอศิลป์อุทยานธรรมะที่สร้างขึ้นท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นในปัจจุบัน
เราเป็นศิลปินอยากจะทำงานให้เป็นหลักเป็นแหล่งมีความคิดว่าถ้าเป็นบ้านก่อนตั้งสตูดิโอเพื่อทำงานแล้วมันก็มีงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ไม่มีที่เก็บงานก็เลยสร้างขึ้นเรื่อยๆ
อาคารทรงไทยท้องถิ่นที่มีอยู่หลายหลังภายในหอศิลป์แห่งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นสถาปัตยกรรมของชาวยอง ซึ่งเป็นคนพื้นเมืองของจังหวัดลำพูน และยังมีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับตระกูลของท่านอีกด้วย
อยากจะสะสมบ้านของชาวยองเพราะผมเป็นลูกชาวยองก็อยากจะสืบสานบรรพบุรุษของเราก็ไปหาดูว่าบ้านชาวยองเป็นยังไง อยากจะระลึกถึงสิ่งต่างๆที่เคยอยู่เคยอาศัยแต่เด็กๆก็เลยคิดว่าจะสร้างสถานีให้เป็นที่เรียนรู้กับบุคคลศิลปินนักศึกษา
หอศิลป์อุทยานธรรมะของอาจารย์อินสนแห่งนี้ ได้กลายเป็นสถานที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ศิลปินในยุคต่อๆมา ที่ต้องการจะเดินตามรอยความเป็นศิลปินของท่าน แม้ว่าจะต้องใช้เวลายาวนานเพียงใดก็ตาม กว่าจะสามารถเรียกตัวเองได้ว่าศิลปิน
จำเป็นมากนะในเมืองไทยนะต้องมีสิ่งที่กระตุ้นให้เด็กทำงานศิลปะที่ผมทำมา สี่สิบ ปีนะมีเด็กหลายๆคนสร้างสตูดิโอทำงานศิลปะเยอะแยะเลยเขามาเห็นที่ผมทำเนี่ยเขาก็ประทับใจอยากจะเป็นแบบผมบ้าง ทุกอย่างมันต้องมีครูนะ ผมว่านะเรียนอะไรก็ช่างมันต้องมีครูถ้าไม่มีครูก็จะไม่มีอะไรที่ศึกษาได้ศิลปะเนี่ยมันไม่ได้ทำแล้วเป็นศิลปินแต่ศิลปะเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของเด็กๆให้เกิดจินตนาการ